สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้จะตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำเดือน อ่า สิบเอ็ด ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมวันนี้นะ สีที่ใช้นำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า สีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีส้มนะครับ สีที่ เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงก็จะเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผม อ่ะเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขหกเลขสามเลขห้าเลขเก้าเลขแปดเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ใครชมจนจบนะฮะกดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์นะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ อ่ะนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตานะครับค่าครูอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผมนะมาดูกัน ว้าวได้ไพ่สี่ถ้วยกิจการงานในวันนี้นะครับคุณมักจะเป็นคนช่างเลือกนะครับบางทีบางครั้งคุณก็หวังน้ำบ่อหน้ามากเกินไปงานของวันนี้ทำในสิ่งที่คุณทำได้ให้ดีที่สุดก่อนการเงินก็เช่นกันวันนี้ การเงินนั้นมักจะได้รับนะ การเงินที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่นะครับนะอย่าเพิ่งลงทุนเพราะการลงทุนยังมีความเสี่ยงอยู่สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณเป็นคนช่างเลือกเนาะอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ก็ได้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวบ้างก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับผมแล้วก็ ให้หมั่นดูแลนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านก็จะช่วยเสริมโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม มาดูกันเลยนะฮะได้ไพ่ The Empress วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับวันจันทร์มาดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือผู้ใหญ่ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงแต่ก็ระวังเรื่องกระเพาะลำไส้หน่อยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะเจอความรักที่ดีนะครับผมคนที่มีคู่วันนี้ความรักสมหวังแฮปปี้นะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับ อย่าลืมในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะแล้วก็ไปขอพรจากพระแม่ นะครับอุมาเทวีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ อ่านะครับอ่าเด็กถือไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นจะได้รับโอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินนั้นนะฮะจะได้รับกำไรนะครับหรือว่าเงินดีๆโชคลาภเข้ามานะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูค่อนข้างจะแข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับผมความรักคนโสดนะครับวันนี้มีความรักใหม่ๆนะครับหรือ คนที่กำลังคุยอยู่ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy นะครับนะ มักจะได้สิ่งดีๆของขวัญจากแฟนของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ไสยญาตินะครับผมแล้วก็นะมัน ทำบุญนะครับถวายสังฆทานกันด้วยก็จะ ดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะฮะ อ่า The Magician วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับความสำเร็จนะครับงานมาดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินนั้นนะครับต้องลุยต้องทำนะครับนะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการคิดเยอะคิดมากเท่านั้นเองนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเคลียร์กันได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ โอเคท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับมาดูกันครับ วันนี้ได้ไพ่สี่ไม้เท้าว้าวกิจการงานของคุณนั้นถือว่าวันนี้มางานดีเลยนะครับนะงานประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะเงินมั่นคงดีนะครับนะได้โชคได้ลาภสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้นะครับอ่าก็ต้องบอกว่าความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้รับนะความรักที่จริงจังจริงใจคนที่มีคู่นะครับวันนี้เป็นปึกแผ่นมั่นคงเป็นครอบครัววันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ สองดาบกิจการงานของคุณนั้นให้ระวังความขัดแย้งหรือการ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องคิดกันหน่อยเนาะสุขภาพระวังเรื่องการเจ็บป่วยน้ำเหลืองเสียนะครับ ความรักคนโสดวันนี้นะครับความรักยังไม่สมหวังนะต้องใจเย็นๆก่อน คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับมักจะต้องสวดมนต์เยอะๆนะครับวันนี้นะท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ นะครับราชาเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดีมากการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่าการเงินมาดีครับนะสุขภาพนะให้ปรับในเรื่องของอาการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับความรักคนโสดวันนี้จะได้มีคนมาเปย์มาทุ่มเทคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับมักจะ ได้รับข่าวดีจากแฟนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับแล้วก็จะโชคดีวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปแล้วโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ